ตกไม่จีรอดราคาปกติเครื่องตกผ้าก็มีโกมน้อยหนึ่งแปลงอันหนึ่งแควพ่อหนึ่งกาเอตัวหนึ่ง พอมูรถเพื่อโจจริง ตังไม่พอ พอดีปีนี้ลูกสาวยังไม่ได้โอนเลยอ่ะ อ๋อไม่ได้โอนกาปีแล้วได้โอนตั้งกึ่งโกมปีนี้ได้เปล่าหม้อเป็น เฮ้ยร้อย ลำบากแล้วจันวะ เปรกเปรก เล่เล่ไรไร หมายถึงว่ามาอยู่ที่นี่ไม่เกียดอ่ะนี่ค่ะ เห็นมาอยู่กรุงเทพมาอยู่ปากใต้ต่ำร้อยอ่ะกรุงเทพอยู่ไม่ได้อากาศร้อนจุงเบย อ๋อ อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันไม่สบายเหมือนปากปะนังอ่ะบองตง ไอ้ไรอะลูกบองตง ไม่รู้ไอ้ไรบองตงแต่ในตัวมันบองตืบรัดไม่ลงเลย โรกี้ก้อย มาใจอะวะมาก็ไล่พอตาน พอตานเล่นไล่ไหม พอได้แชทกันมองดุกๆอ่ะ นอนไม่เคยรับเลยจงนี้ เปิดเฟซตลอดเลยอ่ะ ก้าวไปเลยมั้งดักเฟซจ้านจนโพดโหลบเจียนมากกว่านั้น รู้จักอีเล่น รู้ไหมนี่ติดตอนก้อนนี่ติดสัญญาณไวไฟ ใจอ่ะเน็ตไง อ๋อเน็ต ตีไอ้เน็ตเตียบจากตอนก่อน อย่าไปยุ่งเลยนะ เล่นกันทุกวันจำโยมันจะคอยได้นอนเด็กมันไล่มาตั้งโยดเลยอ่ะเห็นไหม เอ้น้องยาย น้องยาย <laughs> น้องยายกาพี่เด็ก แต่แต่ แต่ตอนนั้นผมแหละปีนี้ตึงแกนกู เกินนะ อ๋อไม่กับกับปอตาผม ผมแรงง่ายอ๋อมา เดี๋ยวผมไปไปป้าปอตามามาให้นะ เดี๋ยวมานะ ปอตา ผมมาปอได้ไงเอ้ย ปอตา นอนกี้ตั้งแปมเปิดเลย ก็ขึ้นมาปอตา ปอตาไปแล้วปอได้ช่วยลูกปอมาไอ้ตันปอตายกขึ้นดิ หลอดไม้ว่ากิ๊กจ้า
ไม่โมีแควนแล้วมั้ง